เป็นหิมะเปียก งานอีเวนต์ <laughs> โอเค ตามสบายเลยจ้า ลงนายัง ไถยัง ไถไป ไถหรือยัง เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกนะ ฉันมองอย่างศิลปะ สวยอะ สวยใช่ไหม อัศจรรย์ สวัสดีค่ะ อัศจรรย์ใจเลยอะ เราอยู่โลกใบเดียวกันไหม มันสวยนะ บ่ บ่ บ่คือก่อน บ่สึกก่อนค่อยไถ คืออะไรอะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยกเว้นยายไพร <laughs> ไปเอามาจากไหน ฮะ ไปเอามาจากไหนถ้อยคำนี้ สวัสดีค่ะ สมิลา อยากได้หิมะมาทำน้ำแข็งใส มันไม่แซ่บเด้อ จะบอกให้ มันไม่อร่อยหรอก มันเหมือนจะอร่อยเฉยๆ คุณช่างใจแสนดี โอ้ คนพูดนี่บ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อสัน แสนดีอีหลีบ่ <laughs> แสนดีนี่คุ้นๆ นะ ซื่อบ้านสันบ่ครับ กะสิซื่อบ้านลาวหั่นตั๋ว อัศจรรย์ คุณสมิลา สวัสดีครับ จาก 2A พี่พิมพ์ Good morning พี่พิมพ์เยอรมันเป็นไงบ้าง ตกไหม เนี่ยมันกลับมาอีกแล้วเนี่ย บ้านหนูไม่ไปไหนมาไหนเลยเนี่ย <laughs> ว้าว ขาวโพลนเลย สวยงาม สวยจริงๆ อ่ะ สวยมากๆ เลย <laughs> สวยจริงๆ สวยสุดๆ <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่าน จากพี่พิมพ์ คุณพิมพาเพลิน สวัสดีครับ จาก 2A ก็เห็นว่ามันสวยนี่แหละ พี่พิมพ์ก็เลยมาสักนิดนึง <laughs> 6 โมงจะครึ่งแล้ว พี่พิมพ์ สวัสดีครับ จากพี่ข้าว สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ มันแปลกไหมล่ะ เมื่อวานไลฟ์สด โอ้ย วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ วันเสาร์คือไลฟ์สด ต้นหญ้ากำลังเขียว สวนสัตว์เพิ่งจะเปิดไปได้ 2 วันเองอะ น้องกวางเพิ่งจะออกมาหาอาหาร ต้องปิดสวนสัตว์อีกแล้วอะ สวัสดีค่ะ คุณชมแอ จากพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ปีนี้เยอรมันตกเยอะไหม เหมือนทุกที่จะพอๆกันเนาะ หิมะปีนี้ตกไม่เยอะ ตกแค่ไม่กี่ครั้ง แค่มันหนาวเฉยๆ โน่นต้นไม้ใหญ่ ปกคลุมความหนาว ใช่ บนภูเขา บนภูเขาสวยมากตอนเนี้ย ยิ่งเข้าไปในป่าวันนี้นะ ถ้าเข้าไปในป่าวันนี้จะสุดยอดมากเลยอะ ข้างในนี้วิวแบบ ไม่ต้องพูดถึง สนามกอล์ฟปิด โอ้ย สนามกอล์ฟปิดนานแล้วนะพี่ข้าว สนามกอล์ฟปิดมาเป็นเดือนแล้ว แต่น้องกวางก็ออกมาอยู่นะ น้องกวางออกมาหาอาหารเหมือนเดิมแหละ นู้อยู่ไกลๆนั่น ก็เห็นมันสวยนี่แหละ ก็เลยเอามาให้ชมมาให้ดู เดี๋ยวซูม งาม งามอยู่ งามอยู่ เดี๋ยวซูมน้องกวางให้ดู น้องกวางเขาก็ออกมาหาอาหารเหมือนเดิมนี่แหละ มันเป็นที่เดียวที่เขาจะมีอาหารเนาะ ช่วงหน้าหนาวก็คืออาศัยตามมนุษย์อยู่นี่แหละ แต่มันอยู่ไกลไม่รู้จะซูมถึงไหมเนี่ย ถึงไหม เห็นไหม นู่น กลุ่มเดิมมันแหละ กลุ่มเมื่อวานแหละ เห็นไหม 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 ไกลมากเลย อ่ะ เขาก็ออกมาหากินเหมือนเดิมอ่ะ นี่แถวบ้านเนี่ย แถวหมู่บ้านแถวเนี้ย เขาจะเอาอาหาร เอาเศษอาหาร เอาผลไม้ที่เขาไม่กินอ่ะ เอามาวางไว้ข้างหลังบ้าน ตอนเช้าเขาก็มากิน